Man Eater พืชกินคนที่โจมตีด้วยการกัดและการแตกหน่อ จัดอยู่ในกลุ่มของพวกกลายพันธุ์ มีค่าเฮลท์อยู่ในระดับปานกลาง พวกมันเกิดขึ้นหลังจากการทดลองที่ล้มเหลวของกองกำลังริเบลที่ปล่อยสารเคมีซึ่งเป็นพิษต่อพันธุกรรมพืชออกมา ทำให้พืชเหล่านี้กลายเป็นคนเดินได้และกินเนื้อเป็นอาหาร พวกมันสามารถกินมนุษย์ได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว และพวกมันยังโจมตีด้วยการเอาคอยาวๆของพวกมันพุ่งเข้าหาผู้เล่นและพยายามเขมือบ แถมมันยังสามารถกินผู้เล่นได้มากกว่าหนึ่งคนในการโจมตีเพียงครั้งเดียวของมันอีกด้วย บางครั้ง Man Eater จะแปลงร่างเป็นต้นไม้สูงที่มีดอกตูม ซึ่งมันจะพ่นสปอร์ที่เป็นอันตรายถึงชีวิตออกมา การสัมผัสโดยตรงกับสปอร์เหล่านี้ จะทำให้ทหารกลายเป็นเถาวัลย์จำนวนมากเมื่อพวกมันตาย หรือถ้ามันสัมผัสโดนกับพื้น Man Eater ตัวใหม่จะเติบโตขึ้น แต่สปอร์เหล่านี้ก็สามารถถูกทำลายได้ ใน Metal Slug Infinity Man Eater สามารถโจมตีจากระยะไกลได้ ด้วยการฝังรากของพวกมันลงใต้ดิน แล้วแตกหน่อใส่ศัตรู Man Eater แบบดั้งเดิมที่สร้างขึ้นโดย The Rebel Army ใน Metal Slug Defense และ Metal Slug Attack ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Independent Faction และพวกมันยังเป็นส่วนหนึ่งของ Another Force ใน Metal Slug Infinity ด้วย Man Eater อาคี Man Eater ที่มีพลังโบราณและเป็นสีม่วง แม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับแบบดั้งเดิม แต่เมื่อพวกมันตายในครั้งแรก พวกมันจะกลายร่างเป็นต้นไม้สูง และส่งเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สามารถทำลายได้ออกไป แล้วเติบโตขึ้นเป็น Man Eater อาคี Golden Man Eater Man Eater ที่สร้างขึ้นโดย Amadeus Syndicate และใช้โดย Golden Hermes Soldier พวกมันมีความทนทานที่สูงกว่าแบบดั้งเดิมและแบบอาคีมาก แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากถูกสร้างขึ้นในห้องแลบและไม่สามารถพบได้ตามธรรมชาติ พวกมันจึงไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ เนื่องจากทหารเฮเมสนำพวกมันเข้าสู่สนามด้วย Rolling Ball Man Eater Mimic Man Eater สีขาวที่เป็นของพวก Space Army Man Eater เหล่านี้ไม่ได้สืบพันธุ์และเกิดใหม่ โจมตีด้วยการกัดรัวๆ Man Eater ของ Bloom Metzelei Individual Plant พืชที่บลูมปลูกบนพื้นดิน พวกมันจะโจมตีศัตรู สองถึงสาม ครั้ง ก่อนที่จะออกจากสนามไปด้วยการฝังตัวเอง Hatted Plant พืชที่เชื่อมอยู่กับหมวกของบลูม พวกมันจะโจมตีด้วยการพ่นแก๊สพิษ Stem Plant พวกมันจะเติบโตขึ้นบนหนามขนาดใหญ่ โจมตีด้วยการกัด ก่อนที่จะแปลงร่างเป็นดอกไม้ระเบิด เรื่องที่ไม่สำคัญ Man Eater ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์สยองขวัญเช่น The Little Shop of Horrors ใน Metal Slug สาม การโดนเมล็ดของ Man Eater จะทำให้เถาวัลย์ระเบิดออกมาจากร่างของโฮสต์ในขณะที่พวกเขากำลังถูกกิน แต่ใน Metal Slug เจ็ด และ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะใช้แอนิเมชันการตายปกติแทน